คือตอนนั้นน่ะมันเหมือนพอเป็นนางแบบเราเนี่ยทานอาหารไม่ตรงเวลา เหมือนต้องมีการ diet บ้างทานแบบมื้อเที่ยงไปทานตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ชอบทานขนมหวานอืมแล้วก็นอนน้อย พอเข้าวัยทองเนี่ยสี่สิบเก้าเนี่ยรู้สึกแล้วเริ่มแบบเหนื่อยง่าย แล้วก็
อืม
บางทีเวียนหัวหน้ามืดนะคะ เป็นคนหลับยากมากตีสามตีสี่กว่าจะหลับเออซึ่งทรมานมาก ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยคือไม่มีความสุขเลย ก็เลยไปพบคุณหมอทั้งหมอทั้งพยาบาลนี่ตกใจมากเลยนะคะ เขาบอกว่าโอ้โหความดันของคุณมันสูงมาก คือความดัน หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวล่างเนี่ย เก้าสิบห้า
ก็สูงนะ
สูงมาก หมอบอกไม่ได้แล้วคุณต้องปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่เลยนะคะ ก็คือให้ให้ทานอาหารให้ครบหมู่ของหวานที่ชอบนี่ให้ลด แล้วก็ให้ออกกำลังกาย ไม่ต้องหักโหมหรอกก็ให้ขี่จักรยานหรือว่าเดินเร็วก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หมอบอกแค่นี้พยายามทำทุกวันนะแล้วคุณจะดีขึ้นดีขึ้นคุณต้องเปลี่ยนไม่งั้นคุณอาจจะเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาต
ค่ะ
เราต้อง
ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เสริมอีกไหมคะต้องมีอะไรเสริมเข้ามาด้วยไหมคะ
ใช่ ก็นี่แหละพี่ถึงต้องเสริมเพราะเราทำทั้งหมดนั้นแล้วนะคะยังรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มที่อ่ะจนกระทั่งไปงานเอ่อ
ค่ะ
Health Fair เผอิญไปเจออารองเขามูลคดี
ค่ะ
ซึ่งอารองแนะนำตัวนี้ค่ะหลินจือมินนะ
ค่ะ
หลินจือมิน
คะเป็น เห็ดหลินจือแดงสกัดนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ
ค่ะ อืม
เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบดีมากๆเลย ขายในไทยมาเกือบสิบปีแล้วนะคะ
อ่าใช่เห็นมานานมากตัวนี้
ค่ะเขามีอย.นะคะ มี จี เอ็ม พีไอ
ปลาลาน
เอสโอ เก้าพันหนึ่ง ฮาลาล เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวมุสลิมทานได้นะคะและเขายังได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นปี
ทานได้
สองพันสิบเก้า
อ่า
อืม
และที่สำคัญนะคะ ขายมาแล้วมากกว่า สอง ล้านกล่อง อารองเนี่ยแกไม่โกหกอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อารองทานแล้วแล้วสุ่ขภาพดีมากตอนนี้วันนั้นตัดสินใจซื้อเลยค่ะ
อะลองใช
ตอนนี้พี่ทานเข้ากล่องที่สามแล้ว แต่จะบอกว่าไม่ต้องรอสามกล่อง
อ่า
คือตั้งแต่สัปดาห์แรกพี่รู้สึกเลยว่าที่นอนไม่หลับเนี่ยเป็นทุกข์มากบางทีไม่อยากเข้านอนเพราะกลัวนอนไม่หลับนะคะ
ใช่
เดี๋ยวนี้หัวถึงหมอนสักห้านาทีไม่เกินสิบนาทีอะหลับแล้ววิธีทานง่ายมากคือเป็นแคปซูลนิ่มอย่างนี้นะคะแล้วก็ปิดผนึกมิดชิดสะอาดไม่ต้องกลัวพวกสารปนเปื้อนไม่ต้องกลัวเชื้อโรคเชื้ออะไรทั้งนั้นพี่ทานเช้าหนึ่งเม็ดแล้วก็ก่อนนอนอีกหนึ่งเม็ดเท่านั้นแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทานง่ายมากเลยแล้วก็ตอนนี้รู้สึกสุขภาพแข็งแรงและกระปรี้กระเปร่าสดชื่นเป็นกลับมาเป็นคนเดิมเหมือนสมัยสาวๆแล้ว
เป็นคนเดิมละเป็นคนเดิม